สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิ้นมากินข้าวกับนี่เลยน้ำพริกมันปูค่ะน้ำพริกมันปูจากครัวไทยๆและไทยทูยูจ้านี่เลย สีแบบน่ากินมากนี่เลยค่ะกินบ่อยมากค่ะ น้ำพริกมันปูนี่เลย หอมมากทุกคน กลิ่นแบบหอมสุดๆเลยอะจริงๆ ขยำข้าวกินค่ะ หอม ใครที่ชอบกินมันปูนะคะจัดเลยค่ะ ของเขาจะมีทั้งน้ำพริกมันปูน้ำพริกไข่ปูนะคะมีทั้งสองเลยค่ะ วันนี้มินเลือกมาเป็นน้ำพริกมันปู หอมหอมมันปูเลยค่ะทุกคนแล้วก็มัน แล้วก็วันนี้นะคะมี นี่ค่ะกลิ่นอันนี้เครื่องในไก่ทอด แล้วก็มีไข่ต้มมีผักสดผักต้มนะคะวันนี้ต้มผักบุ้งได้แบบว่า <laughs> สีไม่งามเลยค่ะทุกคนดู ดำ ดำเหมือนคนกินเลย อร่อย อันนี้ซุปเห็ดที่เหลือจากเมื่อวาน มีแตงด้วย นี่แหละค่ะ น้ำพริกมันปูของครัวไทยๆและไทยทูยู อร่อยมากมัน หอม กึ๋น ตับหัวใจ ชอบกินกึ๋น อร่อยกึ๋นทอด มีผักกูดดองด้วย ขอกินเฉพาะไข่ขาวนะคะ มิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่แดงแต่กินได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไข่แดงมีประโยชน์นะ ตอนแรก ได้ปลา อันนี้มาอะไรนะ ปลากระดีตากแห้งอะค่ะ ว่าจะทอด ก็เลยกลัวว่าแบบมันจะเยอะเกินไปไหม หลายอย่างไป อันนี้มันจริง มีแค่ข้าวสวยร้อนๆไข่ต้ม จบแล้วค่ะ จริง อร่อย เอามาขยำข้าวสวยร้อนๆดีงามพระราม 10 <laughs> กินกับมะเขือสดๆเลย บางคนบอกว่าอยากกินมะเขือเปราะได้เหมือนมิ้นใช่ไหมคันใช่ไหมตอนเป็นเด็กมิ้นก็เป็นครับ ตอนเป็นเด็กคือกินพวกปลาเค็ม มะเขืออะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะคันลิ้นมาก โตมาหายไปเอง ตอนเด็กๆมิ้นกินแทนมิ้นปากบืนทุกทีเลย อันนี้ตับดำอะ ไม่ได้ไหม้อะค่ะ แต่เวลามันเจอซอสอะค่ะเวลาเราไปทอดมันเป็นแบบนี้ สินค้าครัวไทยๆค่ะใครอยากกินนะคะเขามีส่งต่างประเทศด้วยนะคะ ของครัวของไทยทูยูอะค่ะส่งต่างประเทศ ครัวไทยๆน่าจะส่งในไทย เขามีทั้งเพจทั้ง TikTok มีแบบมีครบเลยค่ะทุกช่องทางแต่ว่าสั่งในไลน์อะง่ายในไลน์อะคือพอเราเข้าไปใช่ไหมมันจะมีรายการขึ้นมาเลยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสินค้ามีครบทุกอย่างเลย หัวใจ ลองชิมหัวใจเป็นไง หอมมาก เครื่องใน น้ำพริกมันปูนะคะจะเป็นน้ำพริกที่ ไม่เผ็ดมากค่ะ เอามากินกับลูกโดดอร่อย วันนี้ลูกโดดหมดค่ะ ผักกุด ใครที่ท้องไส้ไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปกินนะน้ำพริกเผ็ดๆอ่ะเดี๋ยวนี้น้ำพริกมันทำออกมาเยอะ พวกน้ำพริกแบบไม่เผ็ดมากอร่อยอะไรเงี้ย ชอบมากเห็ดหูหนู สมัยมิ้นทำงานที่ร้านพวกไก่แบบ ไก่ย่างหาดใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะขายแบบเป็นพวงๆนะแล้วมิ้นก็ชอบซื้อกินมิ้นว่าอร่อยดี แต่มิ้นปรุงอร่อยกว่า <laughs> ต้องหยอดตัวเองนิดนึง ไข่ต้มเอาไข่แดงออก เราควรกินไข่แดงแต่พอดี ไข่ขาวนี่กินเยอะๆได้ไม่เป็นไร ผักกูดในกรุงเทพนะ ไม่มีความสวยงามเลยอะมีแต่ใบ ถ้าเป็นบ้านมีนะ บ้านมีนะผักกูดนี่แบบ ยอดมีแต่ยอดงอๆอะค่ะ ไม่มียอดแบบไม่มีใบนะ แบบมีแต่ใบ เมื่อก่อนอะคืออยากกินก็คือแบบไปตรงข้ามบ้านมีนะเป็นลำห้วยใช่ไหมตรงข้ามอะ ไปแป๊บเดียวก็คือได้ผักกูดผักหนามมาละ แต่แม่บอกเดี๋ยวนี้ หายาก แม่บอกเดี๋ยวนี้ คือแบบจะกินก็คือต้องไปไกลๆอะไรเงี้ยแม่บอกซื้อกินง่ายกว่า แถวบ้านเขาขายกำละ10 บาทเนี่ยมิ้นเคยถ่ายคลิปลงเพจอยู่นะคะ ที่เขาเทิร์นหัวขายอะค่ะ ผักกูดผักหนามกำละ10 บาทคือ แบบบ้องอย่างใหญ่อะ บ้องใหญ่แล้วก็ อ่อนมาก โอเควันนี้ก็ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ ก็คือใครอยากกินก็ที่ครัวไทยๆหรือว่าไทยทูยูนะคะ ก็คือเพจใดเพจหนึ่งไม่ใช่เพจมิ้นนะคะ ก็คือไปสั่งได้เลยก็คือของครัวไทยๆและไทยทูยูนะไม่ใช่แบรนด์มิ้นนะคะ ทุกคนบางคนเข้าใจว่า เป็นแบรนด์มิ้นกินบ่อยไงกินบ่อยจัด <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ